ขอสัญญาณไม้สายหน่อยนะครับท่านอาจารย์ครับ เปิดสัญญาณไม้สายให้หน่อยครับขอบคุณครับ
สนามแรก ของจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมครับ พี่น้องจากหนองแก้วจะประสานใจกับพี่น้องชุมชนจากบ้านกอกและก็บ้านหัวนาด้วย ในการทูลเกล้าขอถ้วยพระราชทานรางวัลเป็นถ้วยพระราชทานปีนี้ปีแรกเริ่ม เป็นปีตะบิดตะกอครับ
กันผู้ใดมีพัดลมกับบริจาคได้เด้อ เนาะทำไมอ่ะเนาะ
อ้าวบ่อยู่นี่บ่มีพัดลมบ่หัวหน้า ไปย้อนคอยจะเที่ยวเอาเลยไหม
เอาไม้สายด้วยครับขอพลังไม้สายด้วยครับ
เอาแล้วครับตอนนี้ท่านหัวหน้าสุวัฒน์พวงแพร ทีมงานจุดปล่อยจุดสตาร์ทประจำที่ที่เรียบร้อย กรรมการเส้นชัยพร้อมหรือยังครับ เส้นชัยถ้าพร้อมยกธงขึ้นส่งสัญญาณด้วย เส้นชัยพร้อม ฝีพาย พร้อม
เอาละครับอีกสักครู่เดียวครับ ตอนนี้เรือทั้งสองทีมงาน ไม่ว่าล่องน้ำแดงและก็ล่องน้ำน้ำเงินกำลังอวยหัวเรือเข้า รายงานตัวครับคู่โลกแตกครับ ล่องน้ำแดงไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับพี่น้องคุ้นเคยรู้จักกันดีครับ ทั้งสองทีมงานครับสองพญาเจอกับนางคำปิว
สอนพญานะพี่น้องจากบ้านหนองกินเพน ฝากฝั่งจังหวัดอุบลแล้วครับ ทำเปรียวก็พี่น้องจากวังยาง
บ้านพี่เมืองน้องอาจารย์
เจอกันแล้วครับวันนี้
นี่โลกมันกลมจริงๆนะครับ
ใช่
หนีกันไม่พ้น
เขาบอกโลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม
ครับผม
จิตใจคนมันเหี้ยมต้องห้ามหันอยู่ที่สายน้ำแล้วครับวันนี้
วันนี้เจอกันแน่ครับนักเลงน้ำครับ ทั้งสองพญาแล้วก็คำปิวพร้อม
เว้ยมาเว่าคือแต่ทีนักเลงน้ำพนันจะว่าก็เหมือนเศร้าเรื่องนักเลงน้ำ
นักเลงน้ำ ต้อง ขออนุญาตทักทายกับเพื่อนพ้องน้องพี่ว่าใหญ่ไม่ใหญ่เด้อแม่เด้อปีนี่คือเราเหมือนเดิมบ้านเฮาครับมันกอก รายการนี่โปรโมททั้ง FM 103ตลอดปีครับ มาดูคู่แรกครับคู่โลกแตกอาจารย์ทั้งสองอาจารย์อาจารย์ปุ้ยแล้วก็อาจารย์ศึกษาครับ
ครับผม
ลูกทุ่งวัดข้าวเหนียวล่องน้ำแดงนั่งนิ่งแล้ว สอนพญาครับหน้าเก่งอีสานครับเจอใครไม่เจอเจออินทรีอีสานซัดเหลาคำปิว
เอาแล้วครับตั้งลำแล้วครับอาจารย์ครับตั้งลำแล้ว
เอาละครับกรรมการบอกว่านิ่งๆเลย คู่เรียกแขกคู่โลกแตก จะแตกวันไหนไม่ทราบแต่ว่าสนามตอนนี้แตกแน่
ใช่
บริกรรมคาถาเรียบร้อยกราบเป็นจางทางว่าคาถาท่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองป้องเกสี อุปสรรคปัญหาใดๆอย่าได้มีขอประสบแต่สิ่งดีมีมงคล ลงพาย นิ่งแล้วกรรมการยังใจแข็งบอกว่าไม่เรียบร้อย ยังไม่เรียบร้อยน้ำยังกระเพื่อมอยู่ ดูครับสอนพญา นาทีชีวิตกับคำปิวแล้วครับ ตอนนี้ตัด พี่ตัดน้องกันก่อนชั่วคราว นิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ นิ่งอีกครั้งหนึ่ง สายตาทุกคนจ้องไปที่พุทธปล่อยแน่นอนครับผู้โลกแตกครับ สอนพญานี่จากหนองกินเพนหาเช้ากินเพนครับเจอใครไม่เจอปักหนองขึ้นแสนพกแย่งขึ้นมา นางคำปิว ครับ
มาแล้ว
เอาแล้วตอนนี้ไม่หนีไม่ยอมไม่ยอมจะไปจะไปจะมาจะช้าอยู่ใหญ่ที่เท่าไหร่ไปแล้วระเบิดเถิดเลยทีเดียวเราดูว่าเรือดีที่ธรรมดามีน้ำมันมีราคาแพงคุณยังไงแต่มันแสงใจอยู่ในลงน้ำไม่แดงคนที่เจอใครไม่เจอแล้วมันจะต้องเก็บมาถึงสองน้องที95เอาแล้วเว้ยเริ่มลงไปเด็กไปช่วงสาวก็ถือว่าใจเต็มที่บนทีไปเลยที่ว่าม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 าเลยทีเดียวสูสีสูสีไอ้อย่างนี้ไม่บอกไม่ได้ว่าใครจะไปจะอยู่เริ่มไปมาแบบเจ็บๆเอาเลยละหนีได้หนีไปผ่านมามาผ่านมาแล้วก็ตุกไอ้นี่นะจ้า
โอ้โหพลังลูกใจกันมาแบบน้ำแดงกันตาตาเด็กเด็กไอ้โซ่มาตามเอาต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างคนต่างคนต่างหนีหัวมีหัวใจไม่ไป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 จะอยู่แน่ดูได้สายตาครับลองน้ำแดงตอนน้ำแดงเริ่มเหลืองขึ้นมาได้ดูตรงนี้นะผู้ชมไม่ธรรมดาเลยในดูคู่นี้เอาละเว้ยเอาละวะใครจะอยู่ใครจะไปดูดีๆครับท่านผู้ชม
ยังไม่เลิกเกินเป็นทางนาทีศักดิ์ศรีอย่าให้ใครเสมอเหมือนวิชาบูบูมาใจตายพาเรือเราไว้เจอจริงๆทั้งหลายว่าแล้วนะหน้าแก้วบอกว่าสนามนี้ช้าสนามนี้ใครจะแตกก็แล้วกันเริ่มกระเด็นขึ้นมาเริ่มถึงจังหวะไปท้ายถึงจังหวะหัวขึ้นท้ายเริ่มเคาะลงจังหวะสุดท้ายเริ่มเข้าเกียร์ผาพายล้อหน้าตาจากบทที่เทพทุกของเทพทุกของหามาเป็นการน้ำเป็นคุยดอกตาโดนดอกตาจะหนีได้ไงเทพทุกของจริงเทพทุกของจริงหน้าแก้วหนีหน้าแก้วหนีหน้าแก้วหนีแล้วก็หนีไปเลย
เอาเลยเอาละว่าจะหนีไม่หนีหน้าแก้วเราเก็บมาถุงทองเมื่อตอนนี้เอาแล้วเว้ยเริ่มขยับกันมาสุดๆเลยทีเดียวใครจะไปใครจะอยู่ให้รู้กันเลยทีเดียวไม่หนีไม่รอแล้วไปให้สุดแล้วไปอยู่ที่สนามสุดท้ายก็ รัว
เข้าเส้นชัย
โอ้โห ขอเสียงตบมือให้พี่น้องชาวเรือเลยครับ มีแต่ภูมิมันๆพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับบุญบานเท่าครับ
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่ 5 ประเภทชายกลางครับ40ระหว่างธิดานาคแก้วร่องน้ำแดงพบกับเทพประทุมทองร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับเป็นเรือธิดานาคแก้วร่องน้ำสีแดงเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
เอาละครับมาดูเรือคู่ต่อไปครับท่านผู้ชมเป็นเรือคู่ที่5ครับ เป็นประเภทยาวใหญ่ครับท่านผู้ชม อัครมงคลราชธานีในร่องน้ำสีแดงครับสอนพญาในร่องน้ำสีน้ำเงินครับเที่ยวนี้เชิญนำเรือเข้าสู่จุดปล่อยเลยนะครับ
เรียบร้อย คูเรือเจอกับหนองสีเพรอ มาเรียบร้อยครับไหล ลุกก็จากคุณบอลทั้งสองหลังร่องน้ำแดงดินแดนแห่งกุ้งเต้นปลาเผาปลาเผากุ้งเต้นป่าปลาย่าปลาปลาคูเรืออุบลราชธานีเจอไหนไม่เจอมาเจอสอนพญาดินแดนที่ขยันขันแข็งที่สุดหาทางไม่เพชรหาเพชรแล้วก็ไม่กินเพี้ยว่ากันสอนพญาลูกกระจุยกระจายมาอักขระมงคลไม่ยีหลาพายลงอัดสีแล้วจ้า
เรือนี้เราประเภทสายเอประเภท55ใบพายมาดูเที่ยวนี้ครับของแก้วเจอกับของใจไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ยินไม่เป็นแล้วไม่สั่งมาผมขาแข็งระเบิดกระซึบไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างคนต่างคนต่างบินอัครมงคลล่องน้ำสีแดงเจอกับสอนพญาร่องน้ำสีน้ำเงินหัวกระโดดผายแบบเตะไปยกขาวสาวดีคนที่ตีแจกกระชากแผลแขนมาดูว่าใครเป็นใครมาให้กำลังใจกันหน่อยจ้า
เอาเลยดูดีๆครับท่านผู้ชมเร็วทันใจเป็นทันตาอีกแล้วครับคู่นี้ประเภทขอเสียงครับท่านผู้ชมขณะนี้ร่องน้ำแดง กำลังเริ่มทำมาแล้วครับท่านผู้ชมมองด้วยสายตาทำมาเล็กน้อยถึงปานกลางโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะของคุณผู้ชมต่างคนต่างไปต่างคนต่างตกต่างคนต่างหนีหัวเพียงหัวในเที่ยวนี้ว่ายังไงว่ายังไงร่องน้ำน้ำเงินจะปล่อยให้ร่องน้ำแดงไปได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่
เอาละครับตามสายตาของท่านผู้ชมตอนนี้เริ่ม เป็นพี่เป็นน้องเริ่มรถมาสองหัวรถพายท้ายบนบุญสูงแล้วอัครมงคลราชธานีบอกว่าจิ้วจิ้วลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาแล้วก็พายยิ้ว ยิ้ว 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 สอนพญา เข้าเส้นชัย
ก็เรียบร้อยครับ
ขอเสียงตบมือให้พี่น้องชาวเรือหน่อยครับ โอ้สุดยอดครับน้ำใจนักกีฬาครับ
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่5ประเภท55ใบพายสายเอ ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงครับอัครมงคลราชธานีรายจากวัดสระบางทองบ้านนาแท่ง รับช่อ รุ่งน้ำสีแดงครับในขณะนี้ อดีตที่ผ่านมาก็ สอนพญาจังหวัดของ
ไม่หนีไม่ คนละใครจะไปจะมาจะช้าใครจะมีเท่าไหร่ใส่มากันก็มาเถิดเลยทีเดียวเขาบอกว่าสูงน้ำตามได้มาสมาธิสะเทือนครับเร็วเลยกันถ้าจะเป็นจะมีมือสูงมาผู้ไอ้การมาหรือไปแต่เราเรื่องนี้ว่าไม่มีใครยอมใครใครดีใครได้ใครได้ใครอยู่ใครอยู่ที่สนามจริงใครอยู่ที่สนามซ้อมเอาเลยเว้ยเอาเลยว่าเอาเลยเว้ยเอาเลยว่าเจ้าไม่ทำไรทำไรต้องเพลงนี้เพลงไหนทำอ่ะเจ้าไม่ทำเพลงใครจะได้ใครอยู่ใส่กัน เลยทีเดียวเลยจ้า
แม่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมเรือคู่นี้ใส่กันมาแบบน้ำแดงกันตาซาดแดงเก่งกระจายสองว่ากันแล้วท่านผู้ชมจับตาดูดีๆครับว่ายังไงลองน้ำแดงลองน้ำแดงกับลองน้ำน้ำเงินโอ้โหมองด้วยสายตายังหัวเท่าเสมอกันแล้วท่านผู้ชมไม่มีใครยอมใครไม่มีการลดลาวาตกไม่ยอมไม่ถอยไม่ถอย เอาเลยเว้ยใส่กันมาแบบ แล้วจ้า
เอาละครับก็บอกว่าก้าวไปเถิดก้าวไปในโลกกว้างพร้อมกับสร้างความดีสิ่งที่หมายเพื่อให้เป็นอนุสรณ์ต่อร่างกายยังไม่อายโลกที่เกิดมาเริ่มเข้าเรียนตีสปีเสมอมาหัวเสมอหัวขาเสมอขาคู่ที่สูสีหลอกคอหอมแก้มแล้วกอดคอกันข้อหอมกันมาเริ่มกอดหนีไปไหนจะหนีไปไหนเริ่มหนีแล้วเฮ้ยท่านผู้ชมนี่ว่าเทนี่ดินตาเทนี่ดินทำละมันดินบอลเทนี่หนี
เอาละเว้ยเอาละว่าถามว่าสุดท้ายที่ฉันได้ก็ได้มาเจ้าแห่งสถานผมหาท่านให้เอาละว่าใส่อะไรก็ดีมาหัวหัวท้ายหัวท้ายทำไหลดีไปทำไหลดีไปหัวหัวดีไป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 ดีทำไหลดีทำไหลดีทำไหลดีดีดี ดีทำไหลดีและสุดท้ายก็
รู้เข้าเส้นชัย โอ้โห สุดยอดครับพี่น้องชาวเรือขอเสียงตบมือให้พี่น้องชาวเรือหน่อยครับโอ้ยยังมีมวลเนาะแม่เนาะ
คำไหลว่ากันไกลก็นี่มันเก็บแท้ปะนะ
เปียวระอองลม คำพื้นกับพญาเพชรพัชรนาคราช
ออกมาแล้วจานเอ๋ยออกมาเรียบร้อยครับ
คำปิว เชิญเชิญครับเชิญ
มาดูคู่นี้ครับท่านผู้ชมเรือจังหวัดศรีเกษเจอกับพี่น้องชาวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีในนามของคำปิวและอองลมจะปิวได้หรือไม่ได้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันมาประมาณ100 เมตรยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกองไฟนอกจากดอกไม้กับเคยน้ำก้าวไปเถิดก้าวไปในโลกกว้างพร้อมกับสร้างความดีสิ่งที่หมายเพื่อให้เป็นอนุสรณ์ต่อร่างกายยังไม่อายโลกที่เกิดมา100 เมตรตรงจะผ่านพ้นไปยังเสมอเสมอเสมอ
เอาละเว้ยมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมเรือคู่นี้มาอีกแล้วตื่นเต้นเร้าใจอยู่แล้วท่านผู้ชมต่างคนต่างหมายต่างคนต่างโบต่างคนต่างมีหัวหยิกหัวหยิกแล้วว่าแล้วใส่กันมาแบบจะๆเลยทีเดียวไม่มีใครยอมใครแล้วใส่กันมาแบบน้ำแดงกันตาซาเต้นเก่งกระจายสองฟ้ากันมาดูสิว่าลองน้ำแดงลองน้ำแดงลองน้ำน้ำเงินใครจะอยู่ใครจะไปครับท่านผู้ชมลองน้ำแดงสาวสวยนอนสวรรค์ลองน้ำน้ำเงินคำปิวละอองลมใส่กันมาแบบตะเดินตะเดินแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ เอาเลยเว้ยลองน้ำน้ำเงินเริ่มเรือมาเล็กน้อยปากกลางมองด้วยสายตาแต่มีการได้เปรียบเล็กน้อยเอาเลยเว้ยใครจะอยู่ใครจะไปจับตาดูดีๆครับท่านผู้ชม
เอาละครับตอนนี้ไม่หนีไม่รอไม่ถอยจะช้าจะไปจะมาจะช้าผู้ใหญ่สาวของสวรรค์ลงน้ำได้เรือจะทำอยู่พี่น้องจากหนองก็เริ่มขี่ตัวหนีลงไปแล้วทางด้านของเรือในลงน้ำสีมันเริ่มส่งขี่ตัวนี้มาขี่หนีมาขี่หนีมาแต่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่นะเพราะว่าสาวสวยสาวสวยสาวสวยของสวรรค์ไล่ตะคุบไล่ตะคุบกอดคอหอมแก้มแต่ด้วยราวีไม่ยอมเรื่องราไปไหนไปนู่นเอาแล้วน้องนิวกับสาวหมอสวรรค์ไปยังไงไปเลยและสุดท้ายก็
ร่วงเข้าเส้นชัย เอาเที่ยวต่อไปครับเป็นคำเร็วกับพระมงคลแล้วก็เจ้าพ่อคำแสนกับเจ้าแม่คำไหล พอหลวงปู่จันทร์กับธิดานาคแก้วเชิญครับเชิญครับเทพบุตรทั้งสองกับคำแรง บรรจุบรรทายและนำเรือไปที่ปล่อยเสียงเลยครับ
เอาละครับคู่นี้ บรรดาเซียนครับทำใจเถอะครับ เขาบอกว่าเมื่อเกิดขึ้นมาในดวงจิตแห่งวิญญาณกี่ชนิดก็ไม่หาย ยาวิเศษที่รักษาโรคนี้ได้ นั่นคือยาทำใจหายแน่เลยว่าจะว่า เอาขึ้นเชิญพญาเทพพระนาคราช
โอ้
เอาละครับคู่นี้มาจากพุทธแบบไม่มีข้อกังขาต่างคนต่างมีกำลังวางเวทต่างเรือยาวสาวเลยขึ้นมาน้ำแดงกระเด็นเป็นสมอยพุ่งถอยพุ่งมาตกเข้ารูหนูลงเอาไปพญานาคไปอยู่กับขึ้นดินไปบินขึ้นมาแล้วสองลำหัวเทียนหัวขาเทียนซ้ายทางยาวสาวซ้ายขวาจะตัดสองถึงยาวสาวขวาอยากบอกดีดูดีบอกออกบอกออก
เอาเลยเว้ยมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมเร็วทันใจไวทันตาไม่เสียเวลาในการรอคอยเอาเลยเว้ยไปกันมาแต่คู่ที่สูสีลองน้ำแดงลองน้ำแดงมาอยู่ครับท่านผู้ชมปากคำถึงลองน้ำน้ำเงินเป็นอันตรายนาคราชเอาเลยเว้ยไปกันมาแต่คู่ที่สูสีเอาเลยเว้ยไปกันมาแล้วโอ้ยไม่อยู่ไม่ยอมใครแล้วว่ายังไงว่ายังไงลองน้ำแดงลองน้ำแดงเริ่มเดินแล้วแดงน้ำลองน้ำเงินลองน้ำเงินลองอยู่ครับท่านผู้ชมว่าอย่างนี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
โอ้โห
เอา
ข่อยบ่กล้าประกาศเพราะว่าข่อยบ่ทันได้เห็นธงเจ้าจะสวยข่อยหลายไหมไง โอ้ยเราว่าเฮียบ้านเฮาชนะ นะ ข่อยว่าแล้วเฮียบ้านเฮาทำไมเนาะ แต่ละธงเขาเป็นผู้โกงกันนะ จะมันกี่ที่โยงแล้วธงนี่เนาะ ลำดับต่อไปครับเป็นการผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่8ประเภท4ขีดไฟพาย ขอบคุณด้วยนะครับทีมงานของนาวีจุฬาครับท่านปลัดปัญญาเทวดาสั่งมาเกิดครับติดต่อเชื่อมโยงทีมงานลูกทุ่งเมืองข้าวเหนียวกับท่านผอ.พระดอนคงดีนะครับวันนี้ร่วมพิธีนะครับบรรยายสามชายผู้บรรยายของนาวาครับวันนี้
ครับขอบคุณครับท่านนายกท่านรองนายกท่านสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้วพี่น้องชุมชนบ้านกอกและก็บ้านใกล้เคียงครับ วันนี้เราจะไม่ทิ้งกันครับเอาจนจบครับ วันเดียวจบ อยู่ในช่วงของการไขว่คว้าหาทางเดินครับ ผู้ใหญ่บ้านปุ้ยครับตอนนี้กำลังหาผลงานครับเรือทุกทีมงานนะครับ เส้นทางสู่แชมป์ครับ อย่าได้ทำเอาครับเต็มกำลังความสามารถก็แล้วกัน อย่าแพ้กันนะ 3ครับ
อย่าฝ่าอาจารย์หันใจก่อน
2
ใจกิโลกิขาด
ยังไม่นิ่งครับ
โอ้ยเจ้าจะบอกจะตื่นเต้นเลยนะ
ยังไม่นิ่งครับ
เอาเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่
กรรมการบอกว่าหมวกกันน็อกใส่ยังไม่ครบ
อ้าว
ใส่ ศึกใหญ่ครับ ประเภท5ดาวยังไม่พอนะครับ
เอานี้
หลุนระทึกครับขับปิวเจอกับอัครมงคล วลินเจออุบลครับ
เป็นดามีแบกของมังคุบลนะครับเที่ยวนี้
นิ่งแล้ว โอ้โห มาเรียบร้อยครับท่านผู้ชมแล้วก็ออกมาจนได้ครับศึกเรือยาวใหญ่55ไปพาย140ชีวิตในสนามขณะนี้ตามในที่หัวใจแกร่งในแรงเต้นจะล้อเล่นกับความจริงอย่างยิ่งใหญ่เมื่อเกิดมามีความอดทนมีน้ำใจและจะไม่พ่ายแพ้อย่างแน่นอนกระจุยกระจายเปิดเถิดมาเริ่มชักมากำลังตีคุณไปอัครมงคลด้านสามีไม่สนจะลงไอ้บอกว่าไอ้นั้นไปด้วยช่วงสีฟ้าตามบทตามบี้ตามไปนี่จริงๆมาอัครมงคลจะตีเลยมาบ้าทำที่บอกว่าอย่าหัวซาอย่าหัวซาพายอย่างเดียวเกี่ยวร่วงและพุ่งพรวดมาทั้งสองลำ
เอาละไว้เอาละว่าเฮโลสาระมาของแท้ให้มามีสมบัติใส่กันมากันระเบิดเถิดเลยทีเดียวไม่ขึ้นไปยักไม่
จะว่ากี่คุณกี่สูสีดูดีตีกันมาจะได้จะว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาตาต่อตามาดูว่าเรือที่ไม่ธรรมดามีน้ำว่ากับปิวกับปิวเจอ ระบบคนราชธานีอย่าบนจะไม่จะมาโอ้ยไม่ยอมแล้วไอ้คนไม่ยอมคนเริ่มมีตัวนี้ออกมาเริ่มหนีออกมาเริ่มหนีออกมาอัครมงคลกับปิวมีมา
จะหนีไปไหนท่านผู้ชมดูดีๆครับคู่นี้ทีแรกครับท่านผู้ชมรองน้ำน้ำเงินยังเลือกครับมาว่ายังไงทางกับปิวพยายามบดบี้ขึ้นมาจะทันหรือไม่ทันดูดีๆครับท่านผู้ชมกำลังไล่บดไล่บี้ไล่ขยี้มาแล้วท่านผู้ชมเที่ยวนี้ไม่มีใครยอมใครนะเอาเลยเอาละวะใส่กันมาเนี่ยคู่ขี้สูสีกำลังแรงขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับ50 เมตรสุดท้ายตามสายตาครับต่างคนต่างทวีสมัยแล้วก็ลดไปพายลงมาแล้วอัครมงคลราชธานีพอใจในผลงานแต่คำปิวยังไม่พอตามพวกขึ้นมาบนที่ขึ้นมาแล้วก็ไม่ทันครับรวดเข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับในการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่ 9
ดินแดนตำนานของเซิร์งหัวสวงอาจารย์ บ้านกุมแมลงวัฒนว่า
ครับผม
เจ้าพ่อคำแสนจากอำเภอที่ไม่มีหลอดไฟฟ้าขาย
แม่นเนี่ยเนาะ
สว่างวีระวงศ์ครับ เจอใครไม่เจอมาเจอกับระดับเจ้าเหมือนกัน
โอ้
เจ้าแม่คำไหลพยัคฆ์ร้ายจากสามแท่งกระทงสีเกต ดูครับ เรือก็ด้วยกันนั่นแหละครับ น้ำมูลตอนบนแล้วก็น้ำมูลตอนล่าง สรุปแล้วก็น้ำมูลไหลหลังนั่นแหละอาจารย์
ใช่
มาดูสุดยอดเรือประเภท40ใบพายครับ เจ้าพ่อคำแสน เจอเจ้าแม่คำไหลเจ้าพ่อเจอเจ้าแม่ แล้วเจ้าลูกจะอยู่ได้อย่างไร
เอาละครับคำแสนเจอกับคำไหล ระหว่างสองคำนี้คำไหนจะไปคำไหนก็อยู่ส่วนคำผานนั้นเป็นผู้ฆ่าครับผู้นี้
ว้า โอ้ มาเว่าเขาชิ่งแท้
เอาละครับนิ่งแล้วครับ ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน
จ้า
ส่วนสายน้ำนั้นพิสูจน์เรือครับ ออกมาเรียบร้อยครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักสายตาของคู่จับไปที่ทุ่นปล่อยเจ้าพ่อคำแสนหาลูกแดงเจอกับเจ้าแม่คำไหลพูดแค่นี้ก็ยิงหัวตกกันแล้วแหละหัวเสมอหัวพายเสมอพายครับตามบทตามบี้ตามไปยี่ขึ้นมาต้นทุ่นปล่อยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังพายแบบมันเบิ้ลกันอยู่เขียงมาเคียงไหลร้องเพลงคู่หนุ่มนายครับหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือกันอยู่ไปไหนไปด้วยจกจกจ้องจ้องกันอยู่จ้า
เอาละเว้ยเอาละว่าระหว่าง เจ้าพ่อเจอกับเจ้าแม่คำแสงเจอกับคำไหลใครจะไปก่อนกันมาดูสิว่ามันมีการผูกพังทำเพลงและเหล็กไฟสายสะโพกโยกแข็งกันออกมามองด้วยสายตาเปล่าในขณะนี้โอ้เพียงพอท้ายไม่เพียงท้ายยกดาวสาวลึกเปิดศึกวัดใจใส่เศรษฐีบนจีกันมาจะได้ที่ว่าไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวพี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษเจอกับพี่น้องจากจังหวัดอุบลใครจะไปใครจะอยู่เริ่มทำขันกันมาจะได้ที่ว่าไม่มีใครยอมใครแล้วคำไหลว่ายังไงคำแสงคำแสงคำแสงพยายามจะเกียงตะกายขึ้นมาคำไหลพยายามฉีกตัวนี้ออกมาก่อนแล้
เอาเลยจับตาดูดีๆครับท่านผู้ชมว่าใครจะเป็นผู้ใครจะเป็นยาใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอดูดีๆครับเที่ยวนี้มีเฮแน่นอนครับท่านผู้ชมลองน้ำน้ำเงินลองน้ำน้ำเงินเริ่มลงมาเต็มถอยถึงปานกลางเอาเลยเอาละวะลองน้ำแดงยังไม่มีการลดละความพยายามไม่ลดไม่น้อยไม่ถอยเอาเลยใส่กันมาแบบคู่ที่สูสีถอยดีถอยอาศัยกันแล้วขณะนี้ดูครับท่านผู้ชมว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป
ว
เอาละครับได้ทีของพี่น้องชาวบ้านน้ำแข้งแล้วเริ่มตีคุ้มพอใจในผลงานหัวรถไฟ ท้ายมวนบุรีสูบมาว่าแค่นี้ก็จิ้วจิ้วโบกมือบายบายจุ๊บจุ๊บซาโยนาระแล้วก็ไหลลิดลิด ลิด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 รวดเข้า
เป็นใจ
ไป
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 17 สายดีประเภท 55 ใบพายระหว่างเจ้าพ่อคำแสงร่องน้ำสีแดงพบกับเรือเจ้าแม่คำไหลร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับในนามของเจ้าแม่คำไหลเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
เชิญเลยครับคู่ต่อไปครับ เป็นคู่ที่ 11 ประเภท 40 ใบพายครับ พรหลวงปู่คำจันทร์ครับกับธิดาหน้าแก้วเข้าทุ่นเข้าที่เลยนะครับขอบคุณครับ
เอาละครับเที่ยวนี้ก็ถือว่าเป็นเรือดีประเภท5ดาวแล้วครับเราจัดให้เป็นมวยคู่เอก ระหว่าง พอหลวงปู่จันทร์กับธิดานาคแก้ว แต่นาคแก้วที่เกิดก่อนครับปี67แต่พอ หลวงปู่จันทร์ที่เกิดปีนี้ปี68
เอา ขยับต้นให้เพื่อนด้วยครับขอบคุณมากครับ
อ๋อ มาแล้ว
เอาเลยครับออกมาไม่หนีไม่หลอไม่ถอยจะช้าไม่มีขันยับยั้งชั่งใจดึงรถไหลใส่มาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวมาดูซิว่าเรือนี้ไม่ธรรมดามีนามว่าพอหลวงปู่จันทร์เป็นเรือดีลงน้ำแดงเป็นเรือใหม่ล่าสุดแจกของจากชั้นพรหนองดินแดงดูเลยครับลงไปที่สาขาสองเดินไปไม่เจอเดินมาเจอกับช้างกินสบู่เจิมจันทร์ในนามของธิดานาแก้วลงแล้วลงแล้วลงไปใส่กันมา เริ่มบนกันเบียดบนบี้กินกันมาแล้
เอาเลยมาดูท่านผู้ชมพอลูกปูจันมาดูกับเที่ยวนี้เจอกับเรือดีมีนะว่าศิลานาแก้วเอาเลยเว้ยเอาละว่าใส่กันมาแบบน้ำแตกประสาทตาเต้นเป็นกระจายกองกองกับน้ำท่านผู้ชมต่างคนต่างไปต่างคนต่างหมดต่างหมดต่างวิ่งหัวต่อหัวหายต่อหายใครจะไปจะอยู่ดูดีๆครับท่านผู้ชม
ว
เอาละครับน้ำไม่เป็นกลางน้ำไม่เป็นทุนแน่ขึ้นสนามกำลังสีเหลืองขึ้นมาพี่น้องชาวบ้านกอกได้เห็นแล้วในต้นสนามดูที่ว่าพอหลวงปู่จันทนีอยู่รอดปลอดภัยเปล่าตามบทตามพี่ขยับขยับขึ้นมาแล้วขยับมาน้ำศิลาหน้าแก้วยังไม่ยกยังไม่ย่อยังไม่ถอยยังไม่แพ้พุ่งเรือยาวสักลือขึ้นมาตามบทตามพี่ตามข้ามตอนนี้จะข้ามพ้นไม่พ้น
เอาเลยเอาละว่ายังดูไม่ออกจากกองแล้วว่าใครเป็นใครแล้วเที่ยวนี้เพราะว่าเรือดีเป็นเรือดังเรือจับเรือต่อเรือยุบแล้วว่าเรือกู้ไหนเป็นนางที่ดานาแก้วดูไม่ตกเพราะว่าใครเป็นใครดูดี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 ขาดีก็ได้ขาได้ก็ดีเบียดขึ้นมาแซงขึ้นมาเบียดขึ้นมาแซงขึ้นมาท่านผู้ชมว่า
เอาละ
นาแก้ว
พอหลวงปู่จันทร์จี้พอหลวงปู่จันทร์จี้ศิลาหน้าแก้วหนีศิลาหน้าแก้วหนีหลวงปู่จันทร์จี้หลวงปู่จันทร์จี้หน้าแก้วหนีหน้าแก้วหนี หนีแล้วพรวดเข้าเส้นไอ
โอ้ ขอเสียงตบมือให้เรือทั้งคู่นะครับขอบคุณครับผู้ใดตบมือไก่ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ
ออกมาเรียบร้อยครับท่านผู้ชมดูที่ว่าขุนพลมาจากเมืองเวียงนางพิบูลมังสาหารในนามของเทพปทุมทองเจอใครไม่เจอมาเจอกับนางร้ายเจ้าสถานที่ตั้งเจ้าของสถานที่ในนามของพี่น้องชุมชนบ้านกอกตกก็ปวดนางคำแปงแผงขึ้นมาแล้วตีเกยขึ้นมาก่อนเทพปทุมทองช้าไม่เป็นการนานไม่เป็นทุนสนามไทยสนามไทยสนามเราเทพปทุมทองไม่ยกไม่ย่อไม่ท้อไม่แพ้บินขึ้นมาก่อนประเภทบินบรรลือฤทธิ์แล้วจ้า
เอาเลยมาดูท่านผู้ชมเที่ยวนี้เอาเลยเว้ยใส่กันมาแบบคู่ขี้สูสีไม่มีใครยอมใครแล้วท่านผู้ชมใส่กันมาแบบกระเด็นกระเด้อซ้อมซ้อมซ้อมเดครับท่านผู้ชมใส่กันมาแบบจ้าจ้าจ้าจริงๆดูดีๆว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไปใครจะหนีใครจะชนะให้ดีๆเที่ยวนี้มีเฮครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงครับลองน้ำแดงแล้วน้ำแดงเทประตูทองลองน้ำน้ำเงินนางคำแฝงครับท่านผู้ชมกำลังแรงขึ้นมาแล้วตอนนี้ว่ายังไงลองน้ำแดงจะตามทันหรือไม่ทัน
เอาละครับมองไม่สายตาเปล่าในขณะนี้ยังกินกันไม่ลงครับเพราะว่าเทพบุตรของน้ำสีแดงก็มาในครับวันนี้เจอกับนางคำแปงเจ้าผัดเจ้าเกิดเจ้ามาพี่น้องจากบ้านกอกของตนเองเอาละว่าลงขาวแดงเทพบุตรน้ำเงินมาดูที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวขาต่อขาขาต่อขาดูที่ว่าใครดีใครได้ใครอยู่ใครอยู่ใครไม่สู้หายเรื่องเดี๋ยวนี้เอาแล้วคำแปงกับเทพบุตรทองไปยังไงกันดีเริ่มทำห่างกันมาไม่ถอยลงกันคำแปง
คำแปงหนีคำแปงหนีคำแปงหนีเทพดูทองจี้เทพแปงหนีเทพดูทองจี้เทพดูทองจี้คำแปงลงไปไทยทิ้งพรวดเข้าเส้นชัย
แปงอ้าว
โอ้ สุดยอดครับขอเสียงตบมือให้พี่น้องชาวเรือทั้งคู่เลยครับโอ้ยจะเป็นมวลเนาะ